สวัสดีค่ะ ชื่อรสรินเอี่ยมสุขแสงนะคะ ชื่อเล่นชื่อก้อยนะคะทำงานดูแลเรื่องลูกค้าประกันของโรงพยาบาล วันวันหนึ่งจะใช้เวลาในการทำงานนะคะ ประมาณ 9-10 ชั่วโมง ส่วนใหญ่จะเดินทำงาน เดินพบปะพูดคุยลูกค้าให้คำแนะนำนะคะ ในแต่ละวันเนี่ยนะคะจะเดินเยอะนะคะทำให้มีปัญหาเรื่องรองเท้า ใช้รองเท้าเปลืองมากนะคะ ผ่านมาทุกยี่ห้อใช้มาทุกยี่ห้อ รองเท้าสุขภาพที่ไหนว่าดีก็ซื้อหามาใช้ แล้วก็จะใช้รองเท้าเปลืองมากนะคะ เหตุที่มาใช้ยี่ห้อนี้ก็คือมีบูธมาตั้งขายที่ทำงาน แล้วเพื่อนฝูงก็เชียร์กัน เห็นเพื่อนซื้อก็อยากซื้อตามเพื่อน ว่ามันดียังไง เราไม่เคยลอง ก็ซื้อมาคู่แรก ก็เริ่มลองใช้อาการปวดขา หายไปเลยค่ะ ไม่มีอาการปวดขา ไม่มีการเหนื่อย ไม่มีการล้าเลย เพราะเราเดินต้อง 7-8 ชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วอาการเจ็บเข่าก็ดีขึ้น แทบจะไม่พักหลังพอสวมใส่มาก็ไม่มีอาการปวดเข่าเลย มีว่าวันหนึ่งจากประสบการณ์ตรงเลย ฝนตก จะกลับบ้าน มืดด้วย รถเมล์ค่ะพอนั่งรถเมล์ก็ระหว่างที่รถชะลอนะคะ เราก็มีเห็นแอ่งน้ำแล้วล่ะ เราก็กระโดดข้ามแอ่งน้ำ ตัดใจเลยว่ายังไงฉันลื่นแน่นอน ฉันล้มแน่นอน แต่ว่าไม่อยากเอาขาเนี่ยลงไปในน้ำคลำก็กระโดดข้ามแอ่งน้ำไปบนฟุตบาทที่มันเปียก ฝนก็ตกพรำๆปรากฏว่าพอกระโดดปุ๊บ พื้นนะคะ เราคิดว่ายังไงเราต้องถลายแน่นอนก็ทำใจเลย ปรากฏว่ารองเท้าเนี่ยพอใส่ปุ๊บมันยึดกับพื้นมันเกาะติดกับพื้นเลย เราไม่ถลายเราไม่ซวนเซเลย ใจก็มาแล้วโอ้โหฉันไม่เจ็บตัวเลย แล้วอาการปวดเข่าที่คิดว่าต้องมีแน่นอน เพราะว่าน้ำหนักตัวเราเยอะ เราก็อายุมากแล้ว ปรากฏว่าไม่มีอาการปวดเข่าเลย ก็เลยทำให้เชื่อมั่นในยี่ห้อนี้มากขึ้น ก็คิดว่าคู่เดียวไม่พอแน่เลย ก็เลยต้องกลับมาเปลี่ยนมาใช้ยี่ห้อนี้ตลอด เปลี่ยนทั้งรองเท้าทำงานแล้วก็รองเท้าที่ใส่ไปข้างนอกด้วย
รองเท้าที่พี่ก้อยใช้นี่เป็นของรองเท้า Dortmund Pro Series นี่รุ่นไหนอะคะพี่ก้อยรุ่นที่ใส่แล้วเกิด
Professional นะคะที่ดูจากที่พี่ก็เอามาดูเป็นสำหรับคนทำงานโดยเฉพาะเลยอะค่ะ ก็ซื้อมาหลายคู่รวมถึงรองเท้าที่ใส่ภายนอกด้วย ก็ดูที่พี่เขาเอามาเปิดแสดงก็ซื้อเลย แล้วก็ ไม่มีอาการปวดขาเลยทำให้การเดินเรามีความสุข happy กับชีวิตประจำวันรวมถึงบางวันไม่ได้เอารองเท้ากีฬามาก็ใส่รองเท้านี่แหละค่ะเข้าฟิตเนสเดินเดินในลู่วิ่งฟิตเนสก็ไม่มีปัญหาอะไรอะค่ะสำหรับรองเท้ารุ่น Pro Series เนี่ยสำหรับตัวก้อยเองเนี่ยก็คิดว่ามันเป็นมิตรคู่ขาของตัวเราเองซึ่งใส่แล้วมันสบายมันนำพาเราไปได้ทุกกิจกรรมและทำให้เรา happy ในทุกวันที่เราทำงานแล้วก็ออกนอกบ้านขอบคุณมากนะคะที่ออกผลิตภัณฑ์ชุดนี้มาให้ก้อยได้มีความสุขกับชีวิต ทุกวันทุกวันขอบคุณมากจริงๆค่ะ
Only you could feel what I'm feeling and walk some steps in my shoes, 'cause I'm walking on air. I'm walking on air.
Dortmund Shoes, the walking experience.